เก้าสิบแล้วดู
โอ้ my god
เนิร์ดอะไรอ่ะ ฮะ ใครวะเนิร์ดเน็ตกาก
ใครวะเออไปดูไฟล์ดิพี่ก็มีเป็นเพื่อน
อ๋อสัตว์
อะไรวะใคร
คนที่ชื่อเนื้อเน็ตกากอ่ะ
เนิร์ดในกาก ไอไอไอคนที่พี่เจอ
เปิ้ลเปล่าไอ้สัตว์
อืม
เนิร์ดในกากนี่ใครวะไอเบิ้ลไอเบิ้ลเปลี่ยนชื่อเหรอ
ไม่น่าใช่เพื่อน
ฮะ
ใช่ คนไหนวะ ช่างแม่งอะ
ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้วะ
ที่เป็นดูดดูด
เออพี่แม่งโคตรดูดเลยวะ
ไอ้นนท์ดูแอดออลินกู โอ้โห ร้อยกว่าเฮีย
ไหนวะ
ตีแทน
เออ
ไหนโอ้กูว่าร้อยกว่ามึงดูของกูนี่
เออ
ของกูนี่สองร้อยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้อย่างแบบ เขาชมสปิริตมึงด้วยไอ้ไอ้ตัวเดียวไอ้โซดาอะเล่นดี
จริงปะ
เออ สปิริตกับไอ้เนี่ยไอ้ตัวไอ้เนี่ยอะไรนะตัวทวิต
โอ้โห
อืม
เย็ดแหมม
ธรรมดา ธรรมดาอยู่แล้วของคนที่มีคนที่มีพรสวรรค์เล่นตัวที่เดินไม่เป็น
เดอะเนิร์ดเดอะเนิร์ดเดอะเนิร์ด
ไอ้เหี้ยนั่น
แล้วบูลลี่ลูกกูเดี๋ยวกูกะต่อยแม่งเลย
อย่าคุยกับกูไอ้สัตว์ไอ้ควายเหี้ยตัวมันโง่
อ้าวควยลูกกู
เหี้ยขยะ
ลูกกู ลูกกูเป็นลูกกูเป็นที่รักของปวงประชา
หย่อยแม่งก็โง่คนเล่นแม่งก็โง่อันนี้คนที่ stream ตอนเนี้ยโง่
เออบูลลี่เกินบูลลี่เกิน
ควย
นี่ต้องตัวนี้นนท์โหดมาก อ๋อ
ไหน
เสียงโคตรหล่อ
ไหน อุ้ยเหี้ยเท่ อุ้ยพี่ตีนเอ้ยไม่ใช่พี่เต้
พี่เตเต
อุ้ยช้าง เอ๊ะ
น่ารักปะ
มึงมึงมึงลองมึงขอดู skin หน่อยขอดู skin หน่อย
มีแค่เนี้ย
กีตาร์ทำเหี้ยเสียงดังพี่เต้เงียบปาก
เลยนนนนในกูจะซื้ออย่างนี้เว้ย โอ้
ไอเต้เบาได้เบา
ดูเสื้อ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 หน่อย เออมึงไปเออมึงมึงมึงเลื่อนลงไป
กูตอนตอนนี้ตอนนี้ กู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 จะซ้อมกีตาร์แล้ว
เออนั่นแหละชุดหน้าชุดซันตาคลอส
กูกูจะไปจีบ
ซันตาคลอส เข้าเข้า
ไอ้เชี่ยกูไม่ค่อยชอบพุงมันดูพุงดิเฮียพุงอย่างใหญ่
เออ กูว่ามันแบบตลกดีไอ้
นี่ชุดดำ เยเค
เฮ้ยชุดดำ
โก้เลยเว้ย
งานศพพ่อมึง
จบอ้อมึงอะ สงสารคนเล่นคิลเลอร์หน่อย
กล้าทำเหี้ยพี่เดี๋ยวผมดีดโชว์แม่งเลย
อ่อนมึงอ่ะ
อย่า
เอาคุย
<laughs> ไอ้นนท์ไอ้สัตว์
มึงมึง เล่นเล่นโชว์สาวไม่ได้อย่าอย่า
อุ้ยทุบ ทุบหัวแม่งอ้าวถ้าถ้าสาวอยู่ถ้าสาวอยู่อยู่อยู่คือผมเล่นโชว์ได้นะ เดี๋ยวถ้าคนที่ผมเดี๋ยวถ้าคนที่ผมชอบแบบอยู่อยู่ในสายเออผมเล่นเดซิงเกอร์ผมยิงโดนทุกดอกเลย
เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยกดยังไงกูกูถามจริง
พี่สิกา
ไอ้นิวต้อง ต้องเดอะเนิร์ดต้องเดอะเนิร์ดช่ำๆแล้ว
เออ
โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย มันมองไม่เห็นโปรไฟล์มันวะ ไอ้นนท์จะเล่นดีปะโปรไฟล์มันเป็นอย่างเงี้ย
ไหน โปรไฟล์มันเนี่ยอย่าเล่นอย่าเล่นถ้าถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดแม่งถ้าเกิดแม่งแปลกๆอย่าเล่นอย่าเล่น
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค เช็ค perk ก่อน นี่มา
พวกมึงต้องโดนกูโมลิ
อย่าเล่นเว้ย
แล้วเซนจูที่เล่นลีเจียนอ่ะไอ้นั่นไหนนนท์ที่กูเล่นลีเจียนเลยเล่นไปอ่ะ
อ้าว เฮ้ย ซันจู
ที่เล่นที่ชื่อก่อนมันชื่อแทสอ่ะ
ซินจูใครวะ
ก็อยู่ในดิสแล้วใช่ป่ะพี่กิว
ใคร
ใครใคร
เอที่ชื่อแทสอ่ะ
อยู่
คนชื่อเก่าชื่อแทสเออ
ขยะ
ขยะอีกแล้ว
ขยะ
ก็ก็แท้ไง
ก็แทส
เออแท้
ขยะ
แทชกับซักมันต่างกันไงวะ
ตักแปลว่าเลีย
เหรอ
เออ เลียแบบ
ไอ้ทักไอ้ทักขอขอซักหน่อย
ขยะแขยงเลียเลียสมเพศอ่ะ
ขอขอซักหน่อยขอซักหน่อย
ซักพอ ซักพอมึงอะ เวลากลางคืน
หย่อยมันแพ้ด่านนี้ว่ะเฮียเล่นไงวะเนี่ย
ก็ดูดิพี่เนี่ยด่านแม็กมิลันเนี่ยพี่ก็ด่านที่
จะเกมเหรอพี่
ไม่ไม่ไอลมหายใจไม่ออกอ่ะมึงก็เห็นว่าตรงกลางแมสแม่งเยอะก็ควยขนาดไหน
ผมเจออะพี่พี่ แม็กมิลันอะหน้าต่างเยอะ
ไม่ยากเลยพี่ถอนเลยพี่ไม่ต้องยกแม่งแล้วเรื่อยอะมันเอา ถอนอย่างเดียวพี่
เฮียละโอ้โหดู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 แม่งแม่งแม่งเก่งตรงนี้แหละ พี่ไม่อุ้มคอเด็ดเหรอ
อุ้มเดเออต้องก็ต้องก็ต้องอุ้มพอเดตอ่ะ
พี่ใช้พี่ใช้แอดออนโหดจังวะ
ก็แม่งมาตี้สี่ไอ้เหี้ยให้กูไว้เอาน้ำตานั้นโง่ เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยสิคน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 
เฮ้ยตาบอดเลย
เออ
ติ้ง จงที่หนึ่งเออไม่ใช่
โดด เออ ผมเกลียดไอ้นี่ว่ะ
สวยที่แทงหลังหายโอ้ตรงนี้แม่งโล่งสัตว์
ด่านเหี้ยวะเนี่ยกูถามจริง
โอ้โหพี่ สนามกีฬาฟุตบอลเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย มีแต่ต้นไม้
สนามกีฬาสนามกีฬาฟุตบอลเนี่ยดูดิพี่ อู้สองสองสองเออไม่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 ติดหรอกเออบอกให้ว่ามันไม่ติดหรอก เฮ้ย พี่การ
กูแถบเพื่อน เจอกันบนตะขอ
ส่องไม่ได้หรอก แต่ขอให้ส่องไอ้นี่คริปเตอร์ได้พอ
ถ้าโทเทมกูแตกนะแบบเหนื่อยอะตอนเนี้ย
โทเทมกูแตกทุกตาไม่ต้องพูดตอนซ้อมอ่ะ
<laughs> บางครั้ง
เกิดอย่างเหี้ยเลย
ไม่มี
บางครั้งพี่เกิดบางครั้งเกิดมาก็เจอเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ไม่มีตาไหนใช้ได้ดี เออ
ก็เลยตูม
เพื่อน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 ก็เกินไป
ดี เอ็นอาร์อะไรไม่มี
ทำไมเมื่อก่อนกูเล่น Nurse เก่งวะเฮีย
ดูดู ดูดู C C C S R
ใช่เหรอ
เรียบเรียบร้อยเรียบร้อย
โฟก็รู้ เหี้ย
เรียบร้อยกู
ไอ้ทัก ทำไมเมื่อก่อนกูเล่น
ก้มนาน
Nurse เก่งวะ
เมื่อก่อนมึงเจอไก่เพื่อนมึงแรงเก้าแรงห้าอุ้ยแล้วกูใจร้อนกู
เออ
ไม่แคปคิวอ่ะ
พูดเยอะไอ้สัตว์
มันเป็นโมเดลแยกออกมาอีกทีนึง
โคตรควายโคตรควาย
ขอสมาธิก่อนนะครับ
โคตรความอะ
เออโคตรควาย
นี่อ่ะสัตว์ก็เป็นอย่างนี้อ่ะ
ก็เป็นซะอย่างนี้ไง
กวาดปากไปเลยสัตว์สวนกินอยู่นั่นนะ
อะไรอะไร A ถึง Z ครับ
โทเทม My totem is cloud
บัว
หลอกลวง
บัว
เอ็ดแม่อยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย ทำไมมันโล่งจังวะ
อ๋อหอ my god
ประตู
กูเชี่ยแล้วมันเนียนใส่กูแล้วกูอย่างชอบ
โอ้ช้า
อืม ที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่ง แต่ใจร้อนไม่ได้นะเวลาเล่นเออเรื่อยๆพูดมากไม่ได้ด้วย
รอก่อนครับรอก่อน
โอ้ยตันตู้
ไอ้เชี่ยนี่ปั่นยับเลยกูอย่างชอบ
เสียงตีน
โอ้โห
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไร
กูตกเชี่ยอะไรกูเนี่ยไอ้สัส อยู่นิ้วก็เมาส์ก็พังแม่เมาส์พัง
โอ้
เรียบร้อยไอ้สัส บอกเลยพลาดเอ้ยเกินไปคนเราอะ
เย้เย้เย้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ปิดเครื่องก่อน น้องรักเกิดขึ้นมา
ที่ที่เห็นนะมีแค่ C C D N R C
เอาวะ กูขอดูหน่อยสิทักจะแก้เกมยังไง
นอนชั้นหนึ่ง
เท่
ที่ทำได้
ทำไมกูพร่ำเพรื่อจังวะแล้วแบบเวลาเล่น Nurse กูต้องแบบจริงจังตลอดเหรอ ยากเพื่อน อุ้ยพลาดอีกแล้วโอ้ มองไม่เห็นวะต้องปรับกราฟิกต่ำ
ต้องทำมันมันจะทำมาทำไมอ่ะไอ้ทุ่งข้าวโพดอ่ะ
ขยะไงเพื่อน
แล้ว
ต้องให้ไอ้เหี้ย
จริงมันก็มันต้องเพ่งอ่ะ
มีหน้าอยู่
ต้องให้เหี้ยแว่น
กดตาใช่ไหม
ต้องให้เหี้ยแว่นมาเล่นเองเนี่ย
เนี่ยแล้วมันก็ฉีกอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าไอ้เหี้ยเขาบอกว่าในทีมทีมนั้นเขาบอกไอ้เหี้ยเจอเนื้อกากว่ะ
ไม่ถึง เขาบอกไอ้เหี้ยเนอเดอเนอเดอเนอที่อะไรแบบคน ยิงแม่นแต่เสือกเลยไม่เป็น ไม่ได้เสือกเลยไม่เป็นเสือกยิงหาย โอ้โหเรียบร้อยเลย ไอ้สัตว์ ต้องซ้ำแล้ววะ
ปักแม่งเลย
ไม่แกอาจจะปิดบังอะไรเราอยู่ได้
ผมว่าปั่นกูไม่ไล่นะเออ ช่างแม่มึงนะ ดูดิเสร็จ